<pec> าลลัมาแลวอ๋อดีดีดีวเดีเจะเดินเข้าไปอย่างนี้เหรอก็ทำยังไงเลยอะไรกันรเคระบประตูก่อนสินี่ <trabalh> ยเลยข้เลยข้เลยจะบ่าวคาอประตูแล้วขึ้นไปเธอขับขื้นไปเลย

กรรมจริงจเกอนหวรเป็นไรล่ะหาหางหรือเปล่าก็ไ้ซุ่มซ่ามจังเลยนะโอ้ยเจียบนะไม่รู้จักงี้ใช่เนี่ยฮะ้ยยังไงชันไยอมคุณหนูคุณนายเปิดบ้ากลุ่มนั้นจะขึ้นไปแย่มาให้ได้ไัง้นเป็นกันซึขเลยขึ้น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 เลยขึนเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้เลยขึ้นเลเลยขึ้นเ้นเลยขึ้นเ้ นี่เเดี๋ยวเเเยนี่แรกนะเเหใช่รัเกชายะเล่นนะพ่รักกับสาวก่อนก็ได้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 ก็ไ้มาละดูซิจะดีไปไหนเอ้าแล้วไงแล้วไงแล้วทาไงอีกหนึ่เนี่ฉันบอกแล้วไงจะเบารูปงามหล่อเหลาด้วยนะที่สำคัญนะให้ดีกับอลันก็พอแล้วรู้ไหมไปตราห่วกแล้วค่ะเขาเป็นคนดีลูกชายตระกูลกวนเจวนะคะนี่